เราไปชม 30 กรอบทองคำแท้สไตล์แบบทรงเสมาที่วันนี้ซอรวบรวมมาให้ลูกค้าได้ชมกันหลากหลายรูปแบบ หากใครยังไม่มีไอเดียนะคะ ว่าจะผสมผสานกับงานเลี่ยมพระสวยๆของคุณอย่างไรไปชมกันในคลิปนี้เลยค่ะ ซึ่งกรอบแรกนะคะ เราไปเริ่มต้นกันด้วยงานทรงเสมาแบบยอดนิยมของหลวงพ่อรวยที่มีการผสมผสาน ระหว่างงานเลเซอร์ และการประดับฝังเพชรและเม็ดทองไข่ปลาประกบเกลียวคู่ ฝังเพชรบนและล่างสวยจึ้งมากๆหากใครไม่ชอบฝังเพชรอาจจะเป็นการยกซุ้มหัวสิงแล้วโชว์หูกรอบสวยๆแบบนี้แล้วปะซุ้มไล่จากหัวลงมาเล็กน้อยแล้วแกะลายค่ะส่วนใครที่ชอบแบบเม็ดทองไข่ปลาเยอะๆอาจจะนำจากด้านข้างด้วยแล้วมาปะซุ้มด้านหน้าเป็นเม็ดทองไข่ปลาแล้วแกะลายแยกทรายสลับกันไปก็ดูดีเหมือนกันค่ะสไตล์ยกซุ้มนอกจากทำการแกะลายและยังผสมผสานงานซาตินนะคะที่สลับกับการแกะลายให้ดูมีความนวลละมุนตาสวยแปลกตาไปอีกแบบนะคะอย่างกรอบนี้นะคะก็เป็นขอบแบบเนื้อซาตินสลับแกะลายแต่เพิ่ม detail ด้านข้างเป็นแบบเกลียวโปเต้ค่ะ ถ้าเบื่อจากซุ้มสิงลองเป็นซุ้มดอกประจำยามแล้วปะบ่าขึ้นมานะคะโชว์หูอีกเล็กน้อยเพิ่มเกลียวหน้าอีกนิดหน่อยแค่นี้งานก็ดูสวยเต็มองค์ประกอบแล้วค่ะถ้าชอบ detail ให้แน่นและสีสันโดดเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะเพิ่มลงยาอาจจะเพิ่มเม็ดทองไข่ปลาหรืออาจจะประดับด้วยหูกระต่ายเพิ่มขึ้นมาประดับเพชรอีกนิดหน่อยก็ดูเด่นแล้วค่ะแต่ถ้าชอบฝังเพชรแต่ไม่มากก็อาจจะทำการฝังเพชรที่ด้านล่างสัก6เม็ดด้านบนอีกสัก4เม็ดประดับด้านข้างให้ดูแน่นๆด้วยเกลียวโปเต้ประกบเกลียวคู่ถ้าน้อยลงมาหน่อยเราไม่เอาด้านข้างเกลียวโปเต้อาจจะไม่ต้องเอาขอบด้านข้างเลยเอาแค่เฉพาะด้านหน้าให้ดูแน่นแล้วเสริมฝังเพชรไปก็ดูน้อยแต่ดูมากค่ะสังเกตได้เลยนะคะว่าหากมีการเพิ่มเกลียวนะคะโปเต้หรือเม็ดทองไข่ปลาเนี่ยกรอบจะดูมีความหวานสวยแน่นเต็มทุกใบเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกใบที่มีการประดับด้วยเม็ดทองสลับกับหลอดทองนะคะยกซุ้มฝังเพชรที่ตาที่เขี้ยวแล้วก็ที่ตาพญานาคค่ะส่วนใหญ่จะเป็นกรอบที่เป็นเนื้อบนนะคะแต่ภาพนี้จะให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างที่ขอบด้านข้างไม่มีเม็ดทองไม่มีเกลียวไม่มีอะไรเลยก็จะมีความแบบเรียบๆแต่ดูแน่นเฉพาะแค่กรอบบริเวณข้างหน้าค่ะใครที่ชอบทรงผ่าหวายทรงเสมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรอบที่นานๆจะเห็นคนเลี่ยมสักทีแต่ว่ามันก็จะมีความกระชับและสวยเห็น detail แบบแน่นๆค่ะซึ่งกรอบทรงเสมาลักษณะแบบนี้หน้าร้านมีให้เลือกหลายแบบแบบพร้อมเปลี่ยนเลยนะคะหากลูกค้ามีพระทรงยอดนิยมหรือเกจิยอดนิยมของทางร้านก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้เลยค่ะส่วนใครที่ชอบฝังเพชรแบบเต็มไปเลยแบบขาวๆนะคะให้เห็นเพชรชัดๆแน่นๆอาจจะเป็นการล้อมฝังเพชรเต็มไปเลยทั้งกรอบหรือยกซุ้มฝังเพชรหรืออาจจะเพิ่มสีสัน detail ของการลงยาร้อนเข้ามาหรือว่าเลเซอร์เข้ามาประกอบนะคะก็จะทำให้ตัวเหรียญนั้นดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะอย่างหลวงปู่ทิมองค์นี้นะคะก็มีการเลี่ยมแบบเปิดโชว์หูมีเม็ดทองไข่ปลามีลงยาตัวเหรียญจากสีเข้มๆนะคะก็จะดูเด่นขึ้นมาค่ะส่วนใครที่ชอบดีไซน์แบบคลาสสิกแต่อยากได้ความเรียบขึ้นมาด้วยเกลี้ยงขึ้นมาด้วยก็อาจจะเอาแบบเกลี้ยงสลับแกะลายแล้วเน้นความเรียบไม่ต้องยกซุ้มนะคะแค่นี้ตัวเหรียญก็ดูมี detail ของความหนาของแผ่นทองค่ะสามารถทำได้ทั้ง3หูหูเดียว2หูนะคะสำหรับใครที่มีทรงเสมาลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นหูบนหูล่างหูข้างนะคะก็เลือกได้เลยตามตำแหน่งที่ตัวเองเลือกค่ะ ทรงคลาสสิกแบบนี้ก็ดูดีนะคะ เป็นดีไซน์ยอดนิยมที่สำหรับคนที่อยากจะได้งานแบบเรียบๆง่ายๆ แต่เน้นความหนาของแผ่นทองก็จัดได้เลยถ้าชอบเพชรขึ้นมาเยอะอีกนิดนึงก็อาจจะเลือกประดับนะคะ ตรงบริเวณตรงฐานเสมา ตรงหัวเสมานะคะ ให้ดูสวยงามเด่นชัดมากขึ้น เสมานี่ก็มีทั้งแบบโชว์หู แล้วก็แบบหัวตัด แล้วก็แบบโชว์ติ่งหูนะคะ หรือว่าไม่โชว์หูเลยก็มีเหมือนกันนะคะ สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งการที่เราออกแบบงานขึ้นใหม่ลักษณะที่เป็นแบบนี้เนี่ย เขาสามารถที่จะอัดอะคริลิกกันน้ำให้ได้ตาม shape ที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ อย่างเหรียญพ่อแก่องค์นี้นะคะ ชอบงานลงยาด้วย ฝังเพชรด้วย แกะลายด้วย มีเกลียวหน้าด้วย detail ก็เลยชัดขึ้นมาค่ะ นี่ก็เป็นซุ้มราหูนะคะ หรือว่าซุ้มยักษ์นั่นเองนะคะ สลับกับซุ้มฐานด้านล่างเล่นลูกเล่นมีการปะขึ้นมาแล้วแกะลายลึกก็ชัดมากขึ้น detail ของงานก็จะเห็นชัดมากขึ้นกว่าพวกลายคลาสสิกนะคะ หากใครที่ชอบเน้นแบบงานหนาๆอยู่แล้วนะคะ แผ่นทองของทางร้านก็จะเลือกแบบหนาเลย เพราะว่าเป็นงาน 90% ก็จะมีความเหนียว มีการเบิ้ลหูและห่วงให้มีความหนามากกว่าพวกกรอบสำเร็จรูปหรือว่ากรอบสนามมากกว่าเท่าตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหากจะใช้ไปยาวๆเลือกงานกรอบขึ้นมือใหม่แบบ 90% ไปเลยหรือ 96.5 เนี่ยก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละท่านค่ะสำหรับงานที่เป็นขึ้นมือใหม่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะราคา 10,000 ต้นๆขึ้นไปเลยขึ้นอยู่กับไซส์ของตัวกรอบขึ้นอยู่กับราคาทองขึ้นอยู่กับดีไซน์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของงานแต่ละชิ้นที่ช่างทำขึ้นมานะคะทำเป็นกรอบตลับแบบใบนี้ก็ดูสวยเหมือนกันนะคะ ทรงเสมาหรือจะเป็นกรอบแบบถอดได้ หรือว่าจะเป็นกรอบแบบอัดกันน้ำนะคะทำได้หลากหลายรูปแบบตามที่ลูกค้าต้องการ หรือแม้กระทั่งจะเป็นกรอบในสไตล์แบบจิวเวลรี่หรูหราแบบหนาๆสุดๆๆไปเลยนะคะ ก็สามารถทำได้ค่ะ ห้างทองรักสิริคลองหลวงนะคะ เลี่ยมให้ทุกชิ้นเสิร์ฟพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองใบรับประกันของทางร้านแจ้งน้ำหนักทองแจ้งน้ำหนักซีให้กับลูกค้าค่ะ และที่สำคัญขายราคาก็จะได้แบบ 90% ตามน้ำหนักทองที่ถูกทำจริงด้วยนะคะ สนใจปักหมุดนะคะ มาใช้บริการที่ร้านของซอได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีนะคะ ร้านเราอยู่ปทุมธานีนะจ๊ะ